ตำรวจน้ำจังหวัดปัตตานีบุกค้นเรือประมงกลางร่องน้ำปัตตานีนะคะพบว่าไต้ก๋งเรือลักลอบขายยาบ้าให้กับลูกเรือประมงกลางทะเลยึดยาบ้าได้53มัดควบคุมก๋งเรือสัญชาติลาวได้2คนค่ะ ตำรวจน้ำจังหวัดปัตตานีได้ให้สัญญาณเรียกตรวจเรือประมงชื่อเรือลาภวิจิตร9นะคะเหตุการณ์เกิดบริเวณร่องน้ำปัตตานีหลังจากที่พบไต้ก๋งเรือลำดังกล่าวมีพฤติกรรมลักลอบขายยาบ้าให้กับลูกเรือประมงกลางทะเล เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นก็ให้ลูกเรือรวมไปถึงไต้ก๋งเรือกว่า10คนไปนั่งรวมกันบริเวณหัวเรือแล้วก็เข้าไปค้นในบริเวณเรือปรากฏว่าพบยาบ้า53มัดซุกซ่อนอยู่ภายในห้องนอนเก๋งเรือชั้นล่างมีไต้ก๋งเรือสัญชาติลาว2คนที่รับเป็นเจ้าของยาบ้าเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวไว้ดำเนินคดี ตำรวจเปิดเผยว่าการบุกจับไต้ก๋งเรือค้ายาบ้าครั้งนี้สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ไปจับกุมลูกเรือประมง คนหนึ่งในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวที่เดินทางเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วพบยาบ้าก็เลยขยายผลค่ะให้การว่ายาบ้าที่ตรวจพบนั้นซื้อมาจากไต้ก๋งเรือประมงซึ่งมักจะนำยาบ้าขึ้นเรือก่อนที่จะออกไปทำประมงเอาไปขายให้กับลูกเรือประมงกลางทะเลเจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจค้นแล้วก็จับได้ในครั้งนี้ค่ะ